ลองนึกภาพตามนะครับว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เนี่ย การเลือกตั้งมันมีความหมายมากกว่าแค่การกาบัตรลงคะแนนเฉยๆ เอกสารที่เราจะมา deep dive กันวันนี้ชี้ว่าสำหรับหลายๆ คนเลยนะ มันคือความรับผิดชอบอันศักดิ์สิทธิ์ต่อพระผู้เป็นเจ้า ที่เขาเรียกกันว่าอามานะ
ใช่เลยค่ะ แล้วความซับซ้อนมันอยู่ตรงนี้แหละ คือหลักการที่สูงส่งอันนี้ ต้องมาเจอกับความเป็นจริงในสนามการเมือง โดยเฉพาะปัญหาที่เรียกว่า ริสวะ หรือที่เราเข้าใจง่าย ๆว่า คือการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
ริสวะ
ใช่ค่ะ ซึ่งงานวิจัยบอกชัดเลยว่า มันไม่ใช่แค่การทุจริต แต่มันคือวิกฤตทางจิตวิญญาณ ที่ไปกัดกร่อนสิ่งที่เรียกว่า บารอกะ หรือความสิริมงคลในชีวิต แล้วก็ทำลายโครงสร้างชุมชนจากข้างในเลย
น่าสนใจมากครับ งั้นวันนี้เรามาคุยลึกจากงานวิจัยหลายชิ้นกันเลยนะครับ เพื่อจะหาคำตอบว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนยังไง และที่น่าทึ่งคือ หลักการอิสลามมองเรื่องนี้ลึกซึ้งกว่าแค่การทุจริตทั่วไปใช่ไหมครับ ได้ยินว่าหนึ่งเสียงนี่เปรียบเหมือนการเป็นพยานหรือชาฮีดเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การลงคะแนนเสียงคือการยืนยันว่า ผู้สมัครคนนี้มีความสามารถ มีคุณธรรม เหมาะสม เพราะฉะนั้นการรับเงินเพื่อบิดเบือนคำพยานของตัวเองเนี่ย ถือเป็นบาปที่ร้ายแรงมากๆ แต่จุดที่แหลมคมที่สุดในงานวิจัยนะคะ คือกลไกที่เขาเรียกว่าการสร้างความชอบธรรม ให้กับการรับเงินนี่แหละค่ะ
สร้างความชอบธรรมเหรอครับ ยังไงครับ
คือเขาไม่ได้เรียกกันตรงๆว่าสินบนนะคะ มีการใช้คำศัพท์ทางศาสนาที่สวยหรูมาห่อหุ้มไว้ อย่างเช่น อ้างว่าเป็นฮิบะ คือการให้ด้วยความรักใคร่เสน่หา
อ๋อ
หรือเป็นโซดาเกาะที่แปลว่าการบริจาคทาน หรือแม้กระทั่งเป็นฮาดิยะ ที่แปลว่าของขวัญ แต่หลักการอิสลามชัดเจนมากค่ะ ไม่ว่าจะใช้คำไหน ถ้าเจตนาเบื้องหลังคือการชักจูงให้ลงคะแนนให้ สิ่งนั้นก็คือริสวะที่ถูกสาปแช่งอยู่ดี
แล้วแล้วในทางปฏิบัติจริง ๆ คนในชุมชนเขาจะแยกออกได้ยังไงครับว่า อันไหนคือของขวัญด้วยใจจริง อันไหนคือสินบนแฝง มันคงเป็นเส้นแบ่งที่บางมาก ๆ เลย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ในความเป็นจริงมันแยกยากมากจริง ๆ และนี่คือช่องว่างที่นักการเมืองใช้ แต่หลักการคือการพิจารณาที่เจตนา ซึ่งเอ่อมันเป็นเรื่องระหว่างบุคคลกับพระเจ้า แต่ผลกระทบในภาพรวมมันเห็นได้ชัดมาก ตัวเลขในรายงานก็น่าตกใจนะคะ จากราคาแค่ร้อยเดียวร้อยบาทต่อเสียงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ค่ะ พุ่งไปถึง สองพัน สามพัน บาทแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โอ้โห พอเงินมันสะพัดขนาดนี้ มันก็ต้องมีผลกระทบตามมาแน่ ๆ ในงานวิจัยพูดถึงวงจรอุบาทที่เรียกว่า การถอนทุนคืนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นตรรกะง่าย ๆ เลย เมื่อนักการเมืองลงทุนมหาศาลเพื่อซื้อเสียงเข้ามา พอได้อำนาจก็ต้องหาทางเอาทุนคืน ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากการทุจริตงบประมาณโครงการต่างๆ ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ก็คือ ถนนที่สร้างแล้วพังง่าย โรงเรียนที่ขาดแคลนงบ
อืม
แต่ที่เลวร้ายกว่านั้นในมุมของชุมชนนะคะ คือการทำลายอุครุวะ หรือความเป็นพี่เป็นน้องกัน งานวิจัยมีกรณีศึกษาที่น่าเศร้าเลยนะ คือคนในตระกูลเดียวกันบาดหมางกัน แตกแยกกัน เพราะเลือกคนละพรรครับเงินจากคนละฝั่ง
ฟังดูแล้วหดหู่มากเลยนะครับ แต่ท่ามกลางเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ย ในงานวิจัยกลับชี้ให้เห็นถึงความหวังเล็ก ๆ ที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งปี หกสิบหก ซึ่งผมเองก็ทึ่งเหมือนกันนะ ตอนแรกนึกว่ากระแสการเมืองใหม่ ๆ จะอยู่แค่ในเมือง แต่ข้อมูลชี้ว่ามันเข้าไปถึงพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้แล้ว กับปรากฏการณ์ที่เรียกว่าสีส้ม
เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากค่ะ คนรุ่นใหม่โดยเฉพาะ Gen Z เริ่มปฏิเสธการเมืองแบบเก่าที่ใช้เงินกับอิทธิพลเป็นตัวตั้ง พวกเขาใช้โซเชียลมีเดียอย่าง TikTok หรือ Facebook เป็นเครื่องมือตรวจสอบประวัตินักการเมือง ถกเถียงเรื่องนโยบายกันอย่างจริงจัง คือเขามองหาธรรมาภิบาล ความโปร่งใสมากกว่าเงินไม่กี่พันบาทที่จะได้แค่ครั้งเดียว
พอพูดถึงคนรุ่นใหม่ใช้ TikTok ปฏิเสธเงินมันก็ดูมีความหวังนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน พลังของเงินกับระบบอุปถัมภ์ที่มันหยั่งรากลึกมานานเนี่ย มันจะถูกล้มได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แน่นอนว่ามันไม่ง่ายค่ะ แล้วก็คงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในเร็ววัน แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมการเมืองครั้งใหญ่เลยนะคะ อย่างน้อยที่สุด ตอนนี้มันเกิดบทสนทนาใหม่ ๆ ขึ้น ในชุมชน คนเริ่มตั้งคำถาม แล้วก็กล้าที่จะปฏิเสธมากขึ้น ซึ่งนี่คือการนำหลักการอามานะห์มาตีความหมายในบริบทปัจจุบัน
แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะใช้อะไรเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจเลือกคนที่ดีที่สุดได้บ้างครับ
ในเอกสารมีข้อเสนอที่ทรงพลังมากค่ะ คือการใช้หลักที่เรียกว่ามากอซิดชริอะห์หรือเป้าหมายสูงสุดของกฎหมายอิสลาม ห้า ประการ มาเป็นเกณฑ์ประเมิน คือไม่ต้องดูว่าใครให้เงินมากกว่า แต่ให้ดูว่านโยบายของผู้สมัครคนนั้น ปกป้องศาสนา ชีวิต สติปัญญา วงตระกูล และทรัพย์สินส่วนรวมได้ดีแค่ไหน มันเปลี่ยนโฟกัสจากการรับเงินระยะสั้น ไปสู่การปกป้องผลประโยชน์ระยะยาวของชุมชนเลย
ทั้งหมดนี้ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าขบคิดจริง ๆ ครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากชุมชนหนึ่ง สามารถสร้างวัฒนธรรมปฏิเสธริสวาได้สำเร็จและนำหลักการอามานะห์มาใช้อย่างแท้จริง สังคมที่ความยุติธรรมไม่ได้มีไว้เพื่อขาย และความรับผิดชอบไม่ได้มีไว้เพื่อทรยศ สังคมนั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร